สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงรายการบานพับฝากระบะท้ายและแคร้งน้ำมันเครื่องของ ISUZU D-MAX นะครับ มาที่รายการบานพับฝากระบะท้ายกันก่อนเลยนะครับ บานพับฝากระบะท้ายทั้งหมดจะมีใช้อยู่ 3 ตำแหน่งนะครับ ส่วนมากลูกค้าจะสั่งว่าบานพับฝากระบะท้ายเฉยๆ คือเวลาสั่งนี่ต้องบอกด้วยว่าบานพับฝากระบะท้ายตัวไหน แบบไหน และอยู่ตรงไหนนะครับผม มาที่บานพับตัวแรกกันก่อนนะครับ บานพับตัวแรกคือบานพับหิ้วฝาท้าย ตัวนี้จะเป็น 2 ชิ้นต่อกันนะครับผมพับได้ หน้าที่มันคือหิ้วฝาท้ายหรือล้างฝาท้ายไม่ให้ร่วงลงไปนะครับผม และมาชิ้นที่ 2 ชิ้นนี้คือบานพับฝาท้ายตัว L ตัวนี้จะยึดฝาท้ายกับพื้นกระบะด้านข้างฝาท้ายนะครับผม จะมี 2 ฝั่งซ้ายกับขวาตามรูปที่ชี้นี้เลยนะครับผม และมาบานพับฝาท้ายตำแหน่งที่ 3 นะครับ ชิ้นนี้จะมี 2 ตัวจะอยู่ตรงกลางฝาท้าย ชิ้นหนึ่งจะติดกับฝากระบะท้าย อีกชิ้นหนึ่งจะติดกับพื้นกระบะเลย ตามรูปแคตตาล็อก ถ้าคนไหนไม่เคยเห็นไม่เคยจัดอะไหล่จะหาไม่ค่อยเจอนะครับผมตัวนี้ เพราะรูปในแคตตาล็อกมันจะไม่เหมือนของจริงเลยครับผม มาต่อกันที่รูปแคตตาล็อกรูปนี้กันนะครับ ที่วงนี้คือแคร้งมิเนียมอ่างน้ำมันเครื่อง หรือบางคนเรียกอ่างน้ำมันเครื่องตัวบน ชิ้นนี้เนื้องานจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ และมาชิ้นนี้คือฝาปิดก้นแคร้ง หรือหลายคนชอบเรียกกันว่าอ่างน้ำมันเครื่อง ชิ้นนี้เนื้องานจะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนมากลูกค้าสั่งเข้ามาว่าเอาแคร้งน้ำมันเครื่อง คนจัดจะสับสนนะครับ ตกลงจะเอาชิ้นไหนกันแน่ ถ้าสั่งมา 2 ชิ้นไม่ใช่ปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเขาสั่งมาชิ้นเดียว คนจัดก็กลัวจะผิด มันก็ต้องโทรกลับไปถามเขาอีกที ถ้าจะสั่งให้ถูกก็คือตำแหน่งนี้มันมีแค่ชิ้นมิเนียมกับชิ้นที่เป็นเหล็กนะครับ ก็สั่งแค่ว่า เอาแข้งมีเนียม หรือเอาเหล็กปิดก้นแข้งแค่นั้นเองครับผม และอีกอย่างที่อู่และลูกค้าสั่งเข้ามาบ่อยมากคือ ประเก็นแข้ง ผมจะบอกว่า รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันไม่มีใช้ประเก็นแข้งกันแล้วนะครับ เขาจะใช้เป็นกาวหลอดแทน ถ้ารถรุ่นเก่าๆถึงจะมีใช้กันนะครับผมประเก็นแข้งเนี่ย วันนี้ก็จะขอมาพูด ประมาณนี้นะครับ สั่งอะไหล่ให้ถูกต้องจะได้ไม่เสียเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่ม ความรู้เรื่องอะไหล่มีอีกเยอะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ